มาสวนทุเรียน
อายุก็ยี่สิบปี
เงาะกันค่ะทุกคน
ค่ะ อย่างอันนี้ที่ยังเด็กๆอยู่ค่ะเพราะว่ามันจะเจอรอยตัดรอยแบบรอยอะไรคือเจอร่วง ร่วงทั้งแตงจ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเราเอากิโล
เอาเข้าไปสภาพ
พี่ยอมถ่ายติดไหมเนี่ย
มึง ไม่ติด
เออ
สภาพต้องตัดด่วนเลยนะมึงล้มอย่างนั้นอะ
ทองหยิบค่ะ คุณปู่ทองค่ะ
โอ้
อันนี้ตัดไปบางส่วนแล้วค่ะตอนนั้นน่าจะยี่สิบลูกปกติ
อือหื
ของปีนี้ค่ะอันนี้ตัดไปบางส่วน
อ
ที่ที่แปลงตรงนี้ค่ะเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นต้นเงาะทั้งหมดเลย
ทองหยิบ
เพิ่งตัดเพิ่งตัดปีนี้แล้วก็เอาทุเรียนมาลงแทน
อ๋อ
สวนในฝันของพวกเรา
แล้วก็ฝรั่ง ค่ะฝรั่งเราก็จะมี
อืม เงาะหวานมาก
อ่าหงก่อฝือไส้แดงค่ะปนมาด้วยแล้วก็เป็นกิมจู
พี่ออมกิน
ค่ะ
ไส้แดงอร่อยนะ
ไส้แดงอร่อยที่ เมื่อวานเก็บให้ลูกค้าประมาณสิบกิโล ค่ะนี้ก็โอเคค่ะ
ตอนแรกคิดว่าข้างในเป็นร้านกาแฟด้วยนะเนี่ย
เนาะ คิดจะคือปกติจะจะทำเป็นร้านกาแฟเพราะว่าปกติจะเปิดบุฟเฟ่ให้ลูกค้าเข้า
<laughs> อื
อ๋อ
ม
คือปกติลูกค้าจะเข้านี่คือเก็บเงาะทั้งหมดเลยเพราะว่าเงาะจะต้นสูงมากเลยอะค่ะตรงบริเวณตรงนี้ค่ะก่อนหน้านี้ค่ะ
อืม อ๋อฟันทิ้งมัน
ใช่ก็ตัดทิ้งหมดแล้ว
เหมือนว่าเขาอายุมากขึ้น
อายุมากแบบสูงมากแล้วก็ลูกค้าก็ปีนกันสนุกสนานเลยอะค่ะ
โอ้โห
ปีนถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้อย่ารออะไรเวลาจะทำอะไรไปกินแล้วนะกินแล้วเมื่อเช้ากินข้าวเหนียว
มันอยู่สูงแล้วก็เก็บยาก
ให้แม่แกทอดหมู ไม่ถ้าไอ้นี่เขาทอดให้ได้เลยเช้า
แล้วก็ลูกลูกไม่ค่อยเยอะละ
ได้
ฝั่งนี้จะเป็นสวนของย่า
จะมากินเป็นยังไงทีนี้
สองปี
ไฮ สวัสดีค่ะทุกคน
ตั้งแต่โนรูเข้าค่ะ
มาเที่ยวสวนทุเรียนกับเงาะกันนะคะวันนี้
แล้วก็จะมีคุณทองคุณทองหกคุณทองห้าคุณทองสี่คุณทองสามคุณทองหนึ่งนะคะก็จะมีทั้ง
เงาะหวานมาก
อันไหนอันไหนรสชาติดี
มะยงชิด ดีหมดค่ะ
เหมือนกันหมดเลย
<laughs> เหมือนกันหมดค่ะ
แสดงว่าหลาย
อ๋อคือพัน
อายุหลาย ใช่
พันคุณทอง เอ่อพันภูเขาทองเอ้ยพันภูเขาไฟ่ภูเขาทอง
นี เยอะมาก
ไปแล้วภูเขาทองไปไปนครสวรรค์ด้วยกัน
เอ่อก็จะมีคุณทองที่ที่จะให้ถ่ายรูปสวยๆหน่อยก็จะมีคุณทอง
นู่นพี่ออมพี่
อ่า
ฮะ
ออมเนี่ย
อันนี้คุณทองห้าค่ะมาถ่ายรูปต้นนี้ได้ค่ะสวยมาก คุณทองห้า
คุณทองอืมอะไรนะ
นี่ค่ะ
โอ้ my god <laughs> Oh my god โอ้ยต้นเบลอเลย
เจอทุเรียนตกแน่เลยคราวเนี้ย
<laughs>
ลูกเอออันนี้ดกดกมาก
ทองห้าค่ะต้นที่ต้นที่สี่สิบห้า
ดกมาก
โอ้ยนี่
ค่ะอันนี้นั่งถ่ายรูปได้เลยค่ะ
ไอ้มิก ไปไหนวะ
โอ้ยมิง ไปต่อค่ะไปต่อ
แล้วเดี๋ยวเราไปลงเฟซ
จะเป็นแนวแบบว่าลุยๆหน่อยนึงนะคะ
เจ้าของสวนใจดีมาก เงาะก็หวานมากค่ะ
แห้งด้วยหวานเม็ดก็ให
แห้งด้วย
โอ้นานๆได้เจอแบบนี้เนาะ
ระวังมันชนหัวนะ
อยากอยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ
ระวังชนหัวนะแม่หมอ
ระวังชนหัวหัวชน
อุ้ยเอาแล้ว มีหัวอะไร
นี่ถ่ายมุมนี้ก็สวยนะคะ
มัน
ถ่าย
อันนี้กี่ไร่อะคะพี่
มันจะโดนทุเรียน
ตรงนี้เนื้อที่ตั้งแต่คลองไปถึงนี่ก็ประมาณเจ็ดไร่อะค่ะ
อ๋อ ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โหดกมาก
จะจะเดินตรงนี้หรือจะเดินตรงนู้น
โอ้ my god มิ้งเดินไหวไหม
ลงได้ไหม
มิ้งเดินได้
ลงได้ไหม
พี่ออมเดินได้ไหมเดี๋ยวมิ้งจับ
นะคะเข้าสู่
เท้า
แม่หมอสายลุย
เท้าไปไกลแล้วไอ้เอาถุงไป
สนุก
กอดคอมึงแม่ล่าสุด
เข้า เข้าสวนนี้สนุกสนานกัน
เดี๋ยว ไปกับแม่
ดึงฉันไว้
ดึงฉันไว้
โอ้ยขนาดป้าเหมียวป้าเหมียวยังยอมมาอ่ะ
มา มาจากนครสวรรค์นี่แบบลุยสวน
อ่ะละ ยอด นะไอ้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 มิงมิงมิงรับต่อเสาจะไม่หักใช่ไหมมึงมาเนี่ย ไม่หวังดีมารับกูที่ไหนได้ตัวมึงหนักเสาหักอีก โอ้ย เสี่ยวตรงไหนแล้ว แล้วหนูอย่ามาโยกกับแม่แม่ไปคนเดียวก่อน รองเท้า ไม่กลัวรองเท้า
เออมาทีละคนนะโอเค
ไม่
เออ
อยู่นะลูก
เหมาะเดินสวนเลยเมื่อวานนี้ชุดกูยังเหมาะเลย
จะ จะ เออมีความสุข
นี่ชุดเดิน
เนี่ยเดินในสวน
ค่ะ
สวน
หมดแล้วกู
นี่มังคุดค่ะทุกคน
โอ้นี่นี่ตอนนี้นี่เนี่ยมังคุด
ดกมาก แต่ว่ายังไม่สุก
ยงที่เก็บไปแล้ว
มีเงาะมีทุเรียนมีมังคุด
เขามีครบทุกอย่าง
มีมะละกอมะยงชิด
เปล่า แต่มันไม่ไฟ มันกินยังกินไม่ได้ไม่ได้เสีย ไม่ได้เสีย มีมะไฟด้วยนะลูก
มีมะไฟด้วย
ไฟก็ เห็นไหม
ได้
บางต้นมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
แต่มันไม่ได้เป็นบุฟเฟ่อะไรยังไม่ได้กินเช้ากันเลย
อืมแต่เขาก็ไม่ได้เป็นไรใช่ไหม
เขาก็อาการเขาก็ป่วยอะเนาะ
ไหลลื่นกันมาก็ไม่คิดว่าจะมาเที่ยวสวนรองเท้าเก็บหมดแล้วเนี่ย
ก็คือต้องซ่อมแซมต้องใช้ยาบำรุง
อื ม
แล้วทำไมต้องผ่า
เขา เขา
ไม่ได้สักลูก
มันมาแล้ว
แม่ลูกผูกดวงไง ไม่ได้เอามา
มาผูกที่สวน <laughs> ชุดมันต้องไปวัดนะ
อาขาแค่นี้ก่อน
<laughs> มาสวน
ถ้าตายแล้วอย่างเงี้ย
แดดร้อนมาก
อ่ะไอ้แหววถ่ายรูปให้ลูกดิ
แต่ก็ลมเย็นมากค่ะ
ลูกลูก
แล้วลูกใหญ่ลูกใหญ่ก็ไม่ตาย
เออ
ต้องต้องไม่งั้นก็ต้องไปตรงต้นนั้นต้นนั้นจะมีลูกใหญ่
ก็เห็นกำลังน่า ใช่ไหม มันเหมือนอันนู้นนะเนาะ
แรงมาก